แหละ
บ่
พ่อสวัสดีครับ
โอ้ยมาอยู่นี่มาสองคนบ่
คุณพ่อสวัสดีครับ
มาสามคนกับทิดแกน
ครับ
ว่าแต่ความผันผันดิ
อืม อืม
บัดมาบัดร่องคือที่สองมันบ่ผัน
อืม
เออ มันบ่ผันเกี่ยวว่าสิได้เงินได้คำมันทานสิบ่ผันเลย
อืม
บัดนี้บัดมันออกเห็นบ่งวดออกที่สี่นะ
อืม
เออมันออกที่สี่
อืม
ผันมาจะชานฝาจะชี้แทน
อืม
บัดป้าจะสิตีไปเลขหยังน้อว่าสิไปเลข04บ่40บ่เฮ้ยใจได้เนาะคิดว่าเลย
อืมอืม
เออแต่ว่าคิดว่าแล้วกับเจ้าของก็สิบ่ซื้อดอก
อืม
ก็สิบ่ซื้อมันมานอนคือที่สองมันบ่ผันมาได้สิ่งได้ของ
โอ้
เออเพราะว่าเจ้าของบ่มีโชค
บ่มีโชค
เออเจ้าของก็ว่าบ่มีโชคเฮ็ดไดก็สิบ่ซื้อ
เลข40นี่บ่
เออ
งวดนี้เนาะ
เออบ่
งวดวันที่ 2นี่บ่ฮึจะได้
เออนั่นที่สี่ที่มันออกมานะ
โอ้งวดก่อนโอ้
ผ่านมาแล้ว
เอองวดมัน
กล่าวถึงงวดก่อนตัวนี่
ผ่านมา
เอองวดก่อน
ก้าวความเก่าความหลังอยู่
โอ้ความเก่าความหลัง
เออเดี๋ยวนี่เว่าทวนหลัง
โอ้เราไต่เตือน
โอ
ที่
ยาวตัวนี่
้
เออเว่า
เนาะ
ทวนไปทางหลัง
ครับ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 ไตเติ้ลไตเติ้ลอ่ะ
เออไต่เตือนด้วยเหรอ
เออว่านี่
งวดนี้บ่ทันได้
อืม
เออ
พันจังซี่แล้วบัดนี้
งวดนี้บ่
เอางวดนี้เลย
นี่งวด
เอองวด
งวดวันที่ 2นี่เนาะ
ตา
นี่ได้งวดมันเก่ามาแล้วนั่นแล้ว
อืม
มันออกมาได้2 มื้อ 3 มื้อ
อืม
บัดนี้พันจังซี่
ครับครับครับ
พันมาเนี่ยเนาะไอ้คน นอนนอกกับลูกสาวอันนี้ละผู้นั้นตายไปใหม่ๆนี่ละ
อืม อืมอืม
มันก็นอนจังซี่
อืม
มันนอนจังซี่บ้านนี้ บ่แม่นนอนที่แท้เลยมันที่ของโค้ง
อ๋อนอน
อืม
เออนอนโค้งบ้านนี้ก็อีแท่นก็นอนนำกันนี่ละ
โป่งๆเสียงๆอืมอืมอืม
อืม
สองคนโค้งมาจังซี่
อ
อืมื
ม
บ้านนี้ก็ มา ผันแบบนี้มันสิเกี่ยวใส่กระเบกเด้คิดว่าเด้เออเจ้าของว่า
อืม ครับครับ
บ้านเจ้าของก็มาคิดว่าเลขนี่ สองคนนี่มันนอนแห่งกันก็ถือว่า อันนั้น220แล้วบ่คนที่หนึ่งนี่มันอยู่ที่หน้านี่มันเป็นคนใต้นะ
อืม อืม อืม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 
เออลูกสาวเจ้าของนี่ละ
อืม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 
ที่ใต้ใหม่ๆนี่ละ
อืมอืมอืม
เออกับพันว่ามันนอนอยู่ทางหน้า
อืม
อีเพ่นนอนอยู่คนที่สอง
อืม
นี่ก็ว่ามัน2 2 4 2 0เถอะแล้วว่า คนอยู่ทางหน้ามันตายนะ
อืม โอ้คนทางหน้ามันตายคนทางหลังมันยังอยู่
เออคนทางหน้ามันอยู่บัดก็จะว่าที่รวมกันนี่เป็นสอง
อืม อืม
เออวันนี้วัน
คนใต้เป็นศูนย์
ที่สองแล้วก็ว่าคนใต้นี่เป็นศูนย์
อืม
เออบัดก็เลยว่า220
อืม
220
2002
2002งวดนี้
เอองวดนี้ฮะ
อืมอืมอืม
เออแต่ว่าคันได้ซื้อก็อย่าซื้อหลายได้ซื้อเบิ่งจะ20 บาทเบิ่งแน่เสี่ยงเบิ่งก่อน
เสียงเมืองก่อน
เออขันผันนี่จะค่อยซื้อเด้อ
แต่ฝันดีละเมียนมันเลยเนาะ
เออจะค่อยเมียนมันได้
ครับ
มัน คือว่าคือเคยให้มานี่ละ
อืมอืม
มันให้เลยบ่หลายโต
อืมอืม
บ้านนี้ก็ตั้งแต่อันนั้น แม่วันใต้เนาะลูกสาวใต้เนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
ผัน อยู่มาก็หลายเดือนเนาะ
อืม
เดือนสองเดือนมา
อืม
ก็บ่ผันในบ้านนี่บ่ผันมาเจ้าของสิเชียงมึง
อืม
เลขนะนอน เวลาที่นอนกราบลงสามเทื่อก็เลยเสียง
อืม
มึงมันบ่เข้า
อืม
เออมันบ่ให้
มันก็ให้
บ่ให้จักว่าจนมันกราบลงปุ๊บปั๊บมันให้
อืม
02
อืม
เออแต่ว่า
มีตัวใดนะครับ มีสามตัวบ่
ให้หนักแต่ว่ามันเป็น220เลย
ครับ
เออแต่ว่า
20 ตัวหนัก
เออคนหนาเขาว่าคนสองคน
อืม
คนตายมันอยู่ทางหน้า
อืม
นี่จะมาว่าจังสิว่า220
อืม
เออคนตายมันอยู่ทางหน้า
ครับ
แต่ว่าสองคนมันหัวแล้วสองคนแล้ว เออเจ้าคนตายทางหน้าแต่ว่าให้ที่เป็น220 02
อืม อืมอืมอืม
เออ
22
แต่
ครับครับครับ
มาได้ที่ บ้า ที่แจ้งอันนั้นขันหาขันแปดเลย
อืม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 
เออเฮ็ดเหมือนวันพอมันขันมันเข้าแล้วก็จังสิซื้อ
เฮ็ดเบิ่งก่อน เออ เออเออเออ
เออก็โอ้ย
เออ
ครับโอ้
ให้เพิ่นเข้าก็จะสิซื้อ
ครับ ครับ
อืม
อืม
02 20
02 20
หรือว่า 022
0220
เออ
เพราะว่านอนเฮียงกันเด้อ
เอา 22 นำบ่
ฮะ
22อันนำบ่ว่าไง
จักแล้ว
คนนอนเฮียงกันอยู่ไหม
เนาะ
เออแล้วแต่สิซื้อเนาะ
เนาะ
เนี่ย
022
อืมเจ้าของมันบ่ทันได้มีโชค
อ่ะ
022 ผมว่า
นะ ก็
อืม
022 นะ
สิบอก
เนาะ
อืม
เออ
022ไปเลย
เออ 22
022ให้เพิ่นไปตัดเอา
อืม
อืม
เออก็แล้วแต่สิซื้อดอก
ตัด 02
อืม
เออแต่ว่า
20 22จังซี่ก็ได้
คมอยากมันใจแน่ก็อยากบอก ก็อยากให้ไอ้220นี่แหละ
ความมั่นใจอยากให้20ตัวเดียว
ครับ
20
เออใหญ่ 20เพราะว่าคนมันสองคนนอนนำกัน
อืม
ครับ
ครับครับ
เออคนใต้มันอยู่ทางหน้ามันเป็นศูนย์
นั่นเด้ นั่นเด้
อืม
เออมันจังซี่บอกง่าย
อืม
แสดงว่านอนอยู่สามคนแม่นบ่
ๆฮะ
สองนอนอยู่สอง
นอนอยู่สองคน
นอนอยู่สองคนหรือสามคน
นอนเฮียงกันสองคน
สองคนคน
สองคน
ตายผู้หนึ่ง
นอนสองคนแต่ว่าคนที่สองอ่ะ
ตายคนหนึ่ง มันก็จะเป็น 01คนบ่
โอ้คน
นั่นแหละ
ที่หนึ่งนี่บ่ได้
อืม
210บ่
ระวัง01นำเด้อเพราะว่า
อืม
บ้านนี้คนนอนอยู่ทางข้างข้างหลังนี่มันบ่ตาย
อืม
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 แต่ว่าคนนอนในทางหน้านี่มันตาย
อืม
แต่ว่ามันนอนนำกันสองคนนี่แต่ว่าเป็น220
ครับ อืม
อืม
ว่าไงแล้วมั่นใจคัก20เรา
201
อืม
เออ
เพราะว่าเรามั่นใจ 20
มันใจว่า 20
20
02
20กับ 02 ก็ถือ
02 01 แล้วเนาะ
แต่เขาตีให้น้ำกับ210แล้ว
เอาบ่ เออ
210บ่
อืม
ก็ได้
เออ 210
จักแล้วเอาชื่อหาเมือง
เพราะว่าสองคนตายผู้หนึ่งเด้
อืม
เออชื่อเชียงเมือง
หนึ่งเอาสามตัวมาใส่กัน120ก็ได้เออ
ก็ เออ
210เนี่ย
อืม
จักแล้วเอาใจสิซื้อ
เอาแต่สิซื้อ
แล้วแต่สิซื้อ
เราจะสิซื้อ
เออใจสิซื้อก็
เออ
อ่ะ
บ่หามดอก
บ่ห้าม
มันแล้วแต่จะร่วงไผมัน
ครับ
อืม
คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
เออเนี่ย เออ
คุณตาอายุเท่าไหร่
ฮะ
ตอนนี้อายุจักปีครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคุณตา
ฮะเดี๋ยวนี้บ่
ครับจักปี
ครับ
เดี๋ยวนี้มัน มันได้91มันที่92นี่ละผ่าน
อ
91เขา
ปีใหม่นี่ละ
ืม
92 อ่า
91เต็ม
91 92 แล้ว
ย่าง 92
อ่า
เออ
อืม
ครับ
ก็92ปีใหม่
92ปีใหม่พอดีเลย
อืม
ครับ
เออปีใหม่นี่ละขันเชิงกับ 92อ่ะยังไงมันนั่ง91อยู่
โอ้ ครับ เอา
91อยู่
อ๋อ
แสดงว่าอายุหลายที่สุดในหมู่บ้านนี่
ครับ
ก็บอก
อวยพรปีใหม่นะคุณตา
นั่ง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 ลงเถอะ
นั่งลง
สาธุ
นั่งลงนะ
ครับผม
ครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าคนเทวดากันดี
อืม
ลูกหลานมาจากบ้านไหนไหน
ครับมาจากบุรีรัมย์
มาจากบุรีรัมย์
มาจากไป
ครับ
บุรีรัมย์
ลำ
ครับ
ครับ
บ้านเดียวบ่
ครับผมวันเดียว
ผม
เออมาจากไปลำหมอเดียวกับสีขอมุตาเฮานี่ละเด้อสาธุเด้อเทวดากันดี
ครับ ครับผม
แม่นางทอนี่ก็ดีเด้อผู้ใจไปนำความดีใจดอน
ครับ
ผู้รักสมรักษาถิ่นฐานแห่งชาติบาทซองกันดีเด้อ
อืม
ลูกหลานมาจากบุรีรัมย์นี่คือมาอันนั้นขอกูไว้รวยเบอร์เด้อ
ครับสาธุ
กับอันนั้น
หมอมุด
หลานหมอถึงหมด
อืม
อ่า
ผ้ามานี่ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
ครับ
ขอให้มีโชคลาภพาแพ้พงโมศัตรูเด้อ เลขแปจะออกแปจะแท้กันมันมาออกเสียเลขอันนั้นจะให้เลขก็ให้พันไหม นี่เด้อเดี๋ยวแกแท้คอยฝันเห็นทุกขึ้นคำไหนแกสิบอกแกแท้อย่ามาไก่เปียปะไทยเด้อ แกจะออกขอให้ร้อยมาไกลๆเห็นชัดๆเด้อเห็นมันนั่นเท่งผ้าก็ได้ให้เป็น เห็นมาไอ้ เห็นเป็นเลขต้นแรกเป็นคืนไว้เด้อ ว่าขันมันเพิ่นให้อันนั้นเลขทั้งดาวนี่พูดแน่นอนแฮะ
อืม
ตามให้มาถือปั๊บโลด
ครับ
เอาสาธุสาธุสาธุครับผม
สาธุเด้อ ว่าไง ขอให้
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุ
เอาหมวกลงจากหัวปีเป็นขนาด
ุ
อย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยามใดขอให้คำขอให้คุณขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องมาเด้ออยากได้ทองไก่ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกง ให้ไหลมาลังเข่าให้เตรียมบ้านให้ล้นเหลือ นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแรงเข้าบ้านมาเด้อนั่งอยู่บ้านให้มีเงินล้านแรงเข้ามือขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่ชม เย็นเย็นเด้อขอให้ลูกหลานให้สามารถค้าขึ้นความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีขอให้มีอายุวันนะสุขขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุขอให้มีอายุยั่งยืนโอม เนี่ยล่ะ
สาธุสาธุสาธ
สาธุ รวยรวยเฮงๆเอาทุกคนุพิมพ์สาธุนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม